เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
สวนเด็ดเอตโรวันนี้นะคะ มินนี่พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี วันนี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลย จะพามาชิมเสาวรสสายพันธุ์ใหม่ค่ะ ที่เขาบอกว่าหวานกว่าพันธุ์ปกติทั่วๆไปที่เราเคยกินกันนะคะ แล้วตอนนี้มินนี่อยู่ที่สวนเสาวรสของคุณลุงลาเชน แล้วก็อยู่กับเจ้าของสวนเลย สวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เข้ามาคุณผู้ชมดูค่ะ เหมือนอยู่แบบเนี่ยเป็นลูกโคมไฟห้อยอันนี้คือเสาวรสหมดเลยนะคะเสาวรสที่มินเห็นนี่มันเป็นเสาวรสพันธุ์อะไรคุณลุง
อ่าเป็นพันธุ์เหลืองเหลืองน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ
เป็นพันธุ์นำเข้าพัฒนาพันธุ์โดยประเทศไต้หวันนะครับ แล้วก็ไปนำเข้ามาปลูกในเมืองไทยแล้วต้นพันธุ์ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือเป็นพันธุ์นำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วคุณลุงไปได้เขามายังไงอะคะ
เพื่อนเขาเป็นนายกสมาคมผลไม้ผู้ส่งออก แล้วเขาไปเห็นตัวนี้แล้วก็เลยคิดว่าปลูกแล้วได้ผลดี เบื้องต้นที่เรานำเข้ามาปลูกเนี่ยเราลองผิดลองถูกมานะครับ
อืม
กว่าจะเอามันโตได้กว่าจะออกลูกได้
ค่ะ
ก็ใช้เวลามากพอสมควร
จากไต้หวันเนี่ยไม่ใช่ว่ามาปลูกปุ๊บแล้วก็ดกแบบที่หนูเห็น
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือผ่านการพัฒนาสายพันธุ์มาแล้ว
ครับผมพัฒนาสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น เอฟ วัน เขาเรียกเอฟ
อืม
วัน หมายถึงว่าพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้แล้วก็เอาลูกมาเสียบยอดแล้วเข้ามานี่คือ
ค่ะ
เอฟ วัน
โกลเด้นฮันนี่นี่คือเขามีเอกลักษณ์ยังไงบ้างอ่ะ
อ๋อเอกลักษณ์คือสีเหลือง แต่คนไทยที่ยังไม่เคยเห็นเพราะเพราะก่อนหน้านี้สีเหลืองจะเปรี้ยว ทุกคนก็ไม่กล้ากินไม่กล้าชิม
อ๋อ
เพราะเวลานี้ไปวางขายก็ไม่มีใครกล้าชิมไม่กล้าซื้อเพราะราคามันค่อนข้างแพงก็พอตอนนี้เราก็จะเอาไปโปรโมทให้เขาชิม
ค่ะ อืม
คนที่ชิมสิบคนซื้อเก้าคน
คุณลุงบอกว่าผิวเหลืองแต่อันนี้ยังเขียวอยู่ก็เก็บแล้วเหรอคะ
เก็บแล้วครับเนี่ยเหลืองประมาณอันนี้คือมองทั่วไปคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหลืองครึ่งลูกแล้ว
อ่า ค่ะ
พอเราเก็บไปพักสักคืนสองคืนมันก็จะเหลืองเต็มลูก เหลืองทอง
อืมตรงนี้นะคะที่พี่ๆข้างหลังนี่เขาเก็บมานี่คือเหลืองเลยเหลืองใสๆแบบนี้
เหลืองเหลืองข้อดีของมันคือลูกทุกผลผ่ามาเนื้อจะเต็มนะถ้าเป็นทางไผ่ดงจะมีเม็ดแค่ขอบๆเนาะตรงกลางจะตรงกลางจะเป็นรูโบนะครับ
อืม จริงเหรอคะหนูไม่เห็นเลยค่ะข้างใน
เดี๋ยวลองผ่าดูนะครับเดี๋ยวเราลองผ่าดูนี่คือเนื้อเต็ม
โอ้โหเนื้อ
คือเนื้อเต็มคือเนื้อจะเต็มทุกลูกนะครับและ
หอมแบบเสาวรสหอมมาก
วิธีวิธีกินวิธีกิน กินถูกต้องนะครับมันจะมีเยื่อชั้นหนึ่งนะครับเราเขี่ยอย่างนี้ออกมาได้เลย
ค่ะ หอมมากเนี่ยหนูพลาดของอร่อยมาเนิ่นนานอะแน่ๆเลยเห็นรูปร่างปุ๊บเปรี้ยวความจริงแล้วหวานค่ะ
ครับผม
คือหอมเสาวรสมากๆนะคะตัวเนื้อเยอะด้วย
เนี่ย
แล้วตัวเม็ดอะก็คือกรุบๆข้างใน เม็ดเขาไม่ได้ เม็ดเขาน้อยกว่าเนื้อ หนูต้องพูดแบบนี้
ครับ
ความชุ่มฉ่ำของเนื้อเสาวรสเนี่ยมันเยอะกว่าอร่อยมากคุณผู้ชม
ครับ เหตุที่เหตุที่ว่าเรียกเหลืองน้ำผึ้งนะครับเพราะว่าสีของเขาเนี่ยนะครับ
อืม
เหมือนน้ำผึ้ง
หนูว่ากลิ่นเขานะ เป็น เอ่อ กลิ่นเสาวรสเนี่ยแหละ แต่ว่าเขาจะมีความละมุน
ครับ
กลิ่นจะเบากว่า อร่อยติดใจแล้วสิคุณลุง
ครับ
วันนี้ต้องทำงานแลกเสาวรสซะแล้ว <laughs> คุณลุงค่ะ
ครับ ได้
สอนมินเก็บหน่อยว่าเสาวรสพันธุ์โกลเด้นฮันนี่ของเราเนี่ย วิธีการสังเกตเนี่ยว่าลูกไหนเก็บได้แล้วนี่ดูยังไง
มองขึ้นไปครับ
อืม
ข้างบนเนี่ยสีจะทุกลูกจะเขียวหมดนะครับแต่ที่เก็บได้คือสีจะไม่แตกต่างจะเห็นได้ชัดเจน
ค่ะ อ่า
ขาวกว่าเหลืองกว่า อย่างสองลูกนี้เก็บได้เลยนะครับ
ขาวกว่าเหลืองกว่าวิธีการเก็บค่ะ
ครับเก็บแค่เล็บแค่มือดันเลยครับ
อ๋อแค่นี้เลย
ครับ แค่นี้นะ
มือดันให้หลุดจากขั้วคุณผู้ชมให้ดูนะนี่เมื่อกี้สองลูกอยู่คู่กัน
ครับผม ครับ
ลูกที่เก็บได้นะคะ สังเกตดูได้เลยว่าเขาจะสีแบบว่าออกขาวเหลืองอะไรประมาณนี้ นี่คือระยะแบบเขาเรียกแก่หรือสุกคุณลุงแบบนี้
แก่แก่แล้วเริ่มใกล้สุกแล้ว
ค่ะ
นะครับ
คือระยะที่เราเก็บเนี่ยคือแก่แต่ว่าไม่ถึงกับสุกอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ก็หวานนะแต่ถึงติดอมเปรี้ยวอยู่ที่ต้องเก็บอย่างนี้อ่าเพราะว่าต้องรอไปบุรอรอส่งนะครับมันจะได้ไม่ไม่สูญเสียน้ำเหี่ยวเพราะเวลาส่งไปร้านค้าทั่วไปถ้าเหี่ยวก็จะคัดออกครับผม
อืม อ๋อ ค่ะ หมายถึงว่าเก็บระยะเนี้ยดีที่สุด
ใช่ครับ
ที่ถึงมือคนที่ซื้อไปเลยถ้าสมมติว่าเราเก็บแบบสุกมากกว่านี้ก็จะไม่อร่อยอย่างนี้ถูกไหมคะ
นี่ครับอันนี้ก็แก่ อร่อยอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ความต้องการของลูกค้าจะโดนดีดออกว่าเป็นของไม่ได้คุณภาพ
นอกจากดูสีแล้วเราทำอะไรได้อีกคะ
กดกดดูให้ลูกให้นิ่มจับดูให้ลูกนิ่มนะสีสีปิดกันเห็นไหม
อืม อืม
อย่างเงี้ยก็เก็บได้เลยครับผม
สีต้องเหลืองแล้วก็กดตรงก้นลูกต้องนิ่ม
ครับผม
อันนี้นะคะ
ครับ
ปึ๊บสีนี่คือใช่เลยตรงสเปคแต่ว่าเรากดดู
จับดูนิ่มไหม
ได้ กดเข้า
<laughs> นะครับ
กดนิ่ม
อ่าเป็นได้ครับ
สูงมาก
อ่า
ไม่อยาก
สมมติเราเข้าสวนเนี่ย
อืม
หรือจะทางเนี่ยไม่มีไม่มีอุปกรณ์บีบได้เลยนะครับเอาขั้วนี้ออกนะครับสามารถบีบตรงขั้วนี้บีบปุ๊บมันจะแตกอัตโนมัติเลย
อุ้ยโอ้ทำแบบนี้ได้เลย
ครับ พอแกะปุ๊บเนี่ยครับมันจะออกมาเลยเจาะ
แล้วก็เอามือหยิบอันนี้กินได้เลยไหมคะ
หยิบหยิบหยิบได้เลยนี่ครับเนี่ย แทบทั้งลูกเลย
นี่ อ่าวิธีการกินเสาวรสแบบไม่มีอุปกรณ์มีแค่หนึ่งสมองสองมือ
โอ้ซึ่งมันข้างๆ
ไม่ได้เลยอ่ะทำไมอ่ะอ่ะคุณลุง
แสดงแสดงว่า
แรงน้อยไป
ทานเสาวรสน้อยไป
อ๋อนี่
บางเอิญลูกนี้ผิวหนาด้วย
เดี๋ยวมินจะลองชิมแบบระยะที่เก็บได้เลยแต่ถ้าเกิดจะอร่อยเนี่ยเหมือนต้องทิ้งไว้สักสองสามวัน อุ้ยอันนี้มันต่างนะ คุณลุงอันนี้มันได้กลิ่นน้ำผึ้งเลยอ่ะ เหมือนมีคน
เนี่ย
หยอดน้ำผึ้งลงไปเลยอ่ะแปลกมากแล้วก็ ต่อให้มันจะยังไม่เหลืองนะคะมันก็เปรี้ยวน้อยกว่าเสาวรสที่มันเคยกินอยู่ดีอ่ะ นอกจากบนค้างแล้วนะคะเมื่อกี้ที่เก็บกันเนี่ยคือข้างๆเนี่ยยิ่งเขาห้อยๆย้อยๆลงมาเนี่ยสังเกตว่าลูกใหญ่เลยนะคุณลุง
ใช่ครับเพราะเพราะที่ลูกใหญ่เพราะมาอยู่ใกล้ต้นแม่นะครับเนี่ยอันนี้คือต้นแม่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเลี้ยงไว้สองเลี้ยงไว้สองเถาไปซ้ายกับไปขวานะครับ
อืม อ๋อ อืม
หนึ่งตาเนี่ยมันจะหนึ่งใบมันก็จะออกแขนงลงมา
อันนี้คือเราขยายพันธุ์ด้วยการติดตา
ใช่ครับ
อืม
ติดตาอันนี้คือต่อต่อต่อปลายตรงนี้อันนี้ก็คือออกลูกก็อยู่ตรงปลายเนี่ย
ค่ะ อ
ลูกจะสืวยนะครับลูกก็ใหญ่นะครับ
ม อือฮึ
พอเราเก็บลูกนี้หมดแล้วก็ตัดทิ้งไว้ทิ้ง
ค่ะ
เพื่อให้ออกใหม่ ก็จะออกลูกอีก
อืม อย่างนี้อายุต้นเขานี่ประมาณสัก
ประมาณประมาณ สองถึงสาม ปีถ้าต้นไม่มีโรครากไม่เน่า
ค่ะ
อยู่ได้แล้วก็คอยตัดแต่งทิ้งนะครับ
อืมเหมือนกับว่าตัดยอด
ครับ
ตัดยอดไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาเกิดใหม่
ใช่ครับ
แล้วฤดูกาลล่ะคะ
อร่อยทุกฤดูกาลครับขอให้เก็บแก่และคุณภาพดี
คือเขาออกได้ทั้งปี
ต่อทั้งปีครับแต่โดยธรรมชาติเนี่ยฤดูกาลมันจะออกลูกได้ดกกว่าเขา
อืม
แต่ระหว่างเดือนเมเมษา มีนาเมษาสองเดือนนี้อากาศร้อนลูกมันจะน้อย
แล้วอย่างเสาวรสพันธุ์โกลเด้นฮันนี่ของเราเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยซื้อไปปลูกได้ทุกที่เลยไหม
อ๋อปลูกได้ทั่วประเทศครับเพราะว่าเป็นพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เป็นพันธุ์เบา
ค่ะ
แล้วก็ปลูกในในพื้นที่ราบได้ครับ
ก็คือคุณลุงมีต้นตอขายด้วยต้นพันธุ์น่ะนะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะซื้อไปปลูกนี่ก็ติดต่อคุณลุงได้
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ดูผลงานค่ะหนักเลยถังนี้นี่ประมาณกี่โลได้คุณลุงคะ
ประมาณสิบโล
สิบโลเลยเหรอโหนี่เก็บเล่นๆนะคะวางก่อนเลยซึ่งเสาวรสที่เก็บมาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเอาไปคัดด้วย
ครับ เอาไปคัดด้วยครับแล้วก็
ค่ะ
แยกไซส์แยกขนาดแล้วแยกพวกคุณภาพไม่ดีออก
หรือว่าคุณผู้ชมหลายคนต้องเคยเห็นนะคะเพราะว่าเสาวรสเนี่ยมีขายตามแบบว่าแผนกผลไม้ตามห้างนี่เยอะมากหน้าตาแบบนี้เลยต้องลองเลยกับเสาวรสพันธุ์โกลเด้นฮันนี่นะคะถ้าเกิดว่าสนใจผลสั่งกับคุณลุงได้ถ้าเกิดว่าอยากปลูกซื้อต้นพันธุ์
ครับ ครับผมต้นพันธุ์เราก็มีจำหน่ายนะครับเราจะขายเป็นเซตนะเซตหนึ่งก็ประมาณหกต้น
ค่ะ
สิบต้นนะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์แล้วก็รายละเอียดที่มินขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดว่าดูไม่ทันจดเบอร์ไม่ทันเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ผ่านทาง
ครับผม ครับผม
Facebook ของรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรนะคะวันนี้ขอบคุณคุณลุงราเชนมากนะคะ
สวัสดีครับ